สวัสดีจ้า ไก่ให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วจ้าปีใหม่เนี่ยพรสุขภาพเนาะ เอามาเรื่องกันเลยว่า น้องเป็นสาวหน้าหมวย อายุ สามสิบ ปี ผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี น้องไปเที่ยวเวียดนาม ระหว่างที่ถ่ายรูปกันอยู่นั้นว่าซั่นก็เลยมีฝรั่งคนหนึ่งมาทักมาถามทางว่าเอ่อผมจะไปตรงนี้ตรงนี้ไปจั่งใดน้องก็เลยว่าเอาพอดีอ่ะฉันก็เป็นฉันก็บ่รู้คือกันแต่ว่าฉันจะไปตรงนั้น เพราะว่าฉันเป็นคนจากประเทศอื่น เธอเป็นคนประเทศอะไรอ่ะฉันเป็นคนประเทศไทยก็โอ้ว่าซั่นระหว่างนางเพิ่นก็คุยกันไปย่างไปนำกัน ซึ่งมันก็บ่ไกลเนาะที่ที่จะไป ก็เลยอั่นฝรั่งก็เลยว่าเดี๋ยวฉันจะไปประเทศไทยอยู่ต่อจากนี้ต่อจากเวียดนามอ่ะฉันจะไปไทย ก็เลยมีการว่าขอเบอร์อิหยังกันนั่นล่ะมื้อที่สองพี่น้องมาอีกก็ไปพ้อฝรั่งนี่อีกโดยบังเอิญก็เออก็มีการทักทายกันนิดนึงก็อ่านั่งกินกาแฟข้างทางกันนั่นน่ะหม้องที่ไปเที่ยวเพิ่นล่ะก็โอเคปึ๊บเราก็กลับมาไทยน้องว่าน้องเฮ็ดงานอยู่ว่าสองอาทิตย์ ก็เลยมีฝรั่งทักมาก็ฝรั่งคนนี้ล่ะก็ทักมาว่าตอนนี้ฉันอยู่ไทยแล้วเด้อเอ่อเธอว่างบ่เย็นนี้มาเจอกันแหน่ฉันจะเลี้ยงกาแฟเธอแบบเธอเป็นไกด์คือแบบว่า คนนี้เขาเป็นคนตลกนะก็เลยเออโอเค ตอนแรกก็เลยไปพ้อกันก็มีการว่าไปกินอาหารไปดื่มกันแล้วล่ะก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเด้น้องก็กลับมาที่พักน้องฝรั่งก็กลับแล้วมื้อที่สองอ่ะเออเออก็มีการนัดกันว่ามื้ออื่นมาเจอกันอีกอ่าฝรั่งอยากไปเดินแบบว่าตลาดนัดจั่งซี้นะก็เลยได้ไปเจอกันอีก ก็ได้ได้รู้จักกันมากขึ้นแหละพอมื้อที่สามฝรั่งก็เลยว่า ฉันจะไปวัดพระแก้ว เธอสนใจจะไปนำฉันบ่น้องก็เลยว่าโอ้โอเคก็ไปวัดพระแก้วนำกันนั่นแหละน้องก็สังเกตว่าเออฝรั่งคนนี้ก็เป็นคนแบบว่าง่ายๆบ่ได้ขี้เก๊กขี้มาดอิหยังซี้นะน้องก็ว่าเขาเข้าตาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้คิดหลายเพราะว่าห่าเขามีแฟนมีหยังเนาะเดี๋ยวเขามาหาสาวไทยนี่ฝรั่งก็เลยบอกว่าฉันจะกลับ ฉันจะไปทะเลทางใต้ก็มีการเอ่อล่ำลากันแล้วก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะฝรั่งก็ทักมาว่าเอ่อฉันอยู่สุวรรณภูมิ ฉันอยากเจอเธอก็เลยมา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 เจอกันก็มามากินอาหารกินหยังกันแล้วก็กลับ อันนี้หมู่เจ้าอย่าฟ้าวนี่เด้อถ้าถ้าคิดซอยน้องแหน่เพราะว่าของน้องมันบ่ได้ดราม่าหลายแต่ว่ามันจะมีตอนนี้ข้อยนี่ก็เว้าตามน้องเว้าเดะน้องเลยว่าฝรั่งก็กลับไปบัดนี้ประมาณอีกประมาณสี่เดือนฝรั่งเลยทักมาว่าฉันจะมาประเทศไทย ฉันสนใจสิไปวัดพระแก้ว เธอไปเป็นเพื่อนฉันได้บ่ฉันจะอยู่นั่น น้องก็ถามว่ามื้อใดมื้อใดก็เลย plan ลางานฝรั่งว่าเขาก็จะมีค่าขนมค่าหยังให้จั่งซี้ล่ะเพราะนั้นน้องก็เลยมาเขาก็เลยมาก็ไปรับกันอยู่สนามบินก็ไปไปอั่นวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็ไปเขาค้อจั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่นำกันน่ะอยู่นำกันสองคนเนาะกลางคืนก็แบบกินเบียร์กันก็เลยแบบว่ามีมีความสัมพันธ์กันนั่นแหละพอทีนี้ฝรั่งก็กะพอว่าครบห้ามื้อน้องก็ลางานได้ส่ำนี้น้องก็ฝรั่งก็เลยไปขึ้นทางเหนือต่อล่ะก็ระหว่างนั้นก็ติดต่อกันอยู่แต่ว่าน้องก็บ่ได้คิดอิหยังหลายบ่ได้คิดว่าเป็นแฟนเป็นหยังเดะเพราะว่าฝรั่งก็มีแต่ว่าฉันชอบคุณนะเออฝรั่งคนนี้เป็นชาวอเมริกาแล้วพอฝรั่งจะกลับฝรั่งก็ขอเจอน้องอีกขอเจอน้องอีกบัดทีเนี่ยฝรั่งน่ะก็เลยสิบินมื้ออื่นเนาะจักมื้อนี้ก็พากันไปไปนั่นไปนี่ล่ะอยู่ในกรุงเทพล่ะพอมื้อสิบินก็ต่อมาอีกมื้อหนึ่งมื้อสิบินฝรั่งก็เลยชวนน้องว่าไปห้างก็ไปห้างก็ไปซื้อของให้น้องล่ะซื้อบ่ได้น้องเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อของนิดๆหน่อยๆของใช้นั่นนี่เออฝรั่งก็บ่ได้จ่ายให้เดะน้องก็บ่ได้มีปัญหาตรงนี้บัดทีนี้ก็เลยย่างผ่านก็เลยย่างฝรั่งก็พาน้องจูงย่างชั้นนั้นชั้นนี้ขึ้นไปเลยไปหยุดอยู่ร้านเพชรฝรั่งก็เลยบอกว่าฉันน่ะชอบเธอฉันอยากพอเว้าส่ำนี้น้องก็เลยว่า no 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 แหมน้องก็เลยบอกว่าอย่าบอกว่าเธอจะซื้อแหวนให้ฉันอย่าบอกว่าเธอจะซื้อเพชรฉันบ่เอาฝรั่งก็เลยบอกว่าฉันน่ะชอบเธอจริงๆฉันฉันอยากเป็นของที่ว่าหมั้นไว้ว่าฉันน่ะจริงใจกับเธอเพราะว่าเธอก็บอกว่าเธอโสดเธอบ่ได้มีไผเรามาลองแบบว่าคบศึกษาใจกันดูจั่งซี้นะบาดนี้ฝรั่งก็เลยมีการแบบว่าดึงน้องเข้าไปในร้านล่ะน้องบ่อยากเข้าไปก็เลยมีการดึงกระชากกันจักหน่อยบัดนี้ความที่ว่าน้องก็บ่อยากเข้าไปที่บ่อยากเข้าไปหยังบ่ฝรั่งคนนี้บ่เคยบอกว่ารักน้องน้องว่าน้องตอนนี้น้องมาเว้าตอนหลังว่าเขาบ่เคยบอกว่ารักเขามีแต่บอกว่า I like you I like you แล้วดึงน้องดึงกันแบบว่าความที่ว่าเขาแรงหลายแล้วเจ้าของก็ต้านเจ้าของก็เลยล้มล้มแบบก็หน้าคว่ำลงอะบัดทีนี้ฝรั่งก็ตกใจน้องก็ตกใจแบบคนก็มองแหมน้องก็เลยว่าเจ้าของอยากอายเจ้าของก็เลยย่างบึบๆๆๆๆลงบันไดเลื่อนบึบๆๆแล้วไปไปท่าอยู่รถฝรั่งก็ย่างตามมาแล้วแล้วฝรั่งก็บอกว่าขอโทษเธอเป็นอิหยังหลายบ่อิหยังซี้นะแล้วก็ว่าฉันน่ะจริงใจกับเธอเป็นหยังเธอคือมองความจริงใจฉันเป็นจั่งซี้เป็นหยังเธอคือบ่อ่าคือแบบว่าฝรั่งเว้าทำนองว่าน้องว่าฝรั่งเว้าทำนองว่าฉันก็อายเดะที่เธอแบบว่าปฏิเสธฉันจั่งซี้แหมปฏิเสธฉันแล้วก็แบบเธอคือบ่บอกฉันดีๆอิหยังซี้ล่ะแต่ว่าฝรั่งมองว่ามันเป็นแบบลักษณะว่าความผิดของน้องแหม ก็เลยปึ๊บ ฝรั่งก็สิบินมื้อนี้เนาะก็เลยกลับกลับห้องแล้วไปเอากระเป๋าออกมาระหว่างที่ขับรถจะไปสนามบินจะไปส่งฝรั่งฝรั่งก็บอกว่าฉันน่ะทำงานยูทูบเบอร์แล้วฉันก็ต้องเดินทางตลอดฉันก็สิบ่มีเวลามาไทยหลายแล้วก็ฝรั่งก็บอกว่าฉันยินดีจะเฮ็ดตามประเพณีไทยเวลาที่เราคบกันมันอาจจะน้อยประมาณซี้นะเฮาคบกันมันอาจจะน้อยแต่ว่าฉันจริงใจกับเธอฉันยินดีสิทำตามประเพณีไทยทุกอย่างฉันอยากให้เธอไปอยู่กับฉันแล้วถ้าเธอรับแหวนฉันเนี่ยฉันก็จะดำเนินการทางเอกสารแล้วก็เธอก็ลาออกจากงานถ้าเอกสารผ่านอย่างนี้แล้วก็ว่าว่าก็เดินทางไปนำฉันรอบโลกเพราะว่างานฉันเป็นจั่งซี้อยู่แล้วเธอก็สิได้เที่ยวก็ได้ไปนำกันเฮาก็ได้อยู่นำกันตลอดจั่งซี้นะน้องก็เลยมาว่าน้องก็เลยมาถามนี่แหละว่ายายแอร์เพราะว่าฝรั่งก็บอกว่าฉันก็ให้เวลาเธอคิดก่อนให้เวลาเธอคิดอยู่ตัดสินใจจั่งใดก็บอกฉันแต่ว่าฉันอยากให้เธอคิดดีๆน้องก็เลยมาถามว่าเขาบ่เคยบอกฮักหนูคำเดียวก็บ่มีมีแต่บอกว่า I like you I like you แล้วก็ว่ายินดีสิเฮ็ดตามประเพณีอิหยังสักอย่างแต่ว่าถามว่าเจ้าของมักเขาบ่เจ้าของก็บ่ถึงกับว่าฮักจั่งซั้นนะหนูก็อั่นเอ้ยข้อยก็ถามเขาอยู่เดะว่าอั่นบ่มักก็ไปนอนนำเขาเนาะว่าซั้นนางก็เลยหัวอยู่นางก็เลยว่าเอ้ามันก็ไปตามอารมณ์เนาะพี่ว่าซั้นน้องว่าถ้าว่าก็ชอบอยู่เดะแต่บ่ถึงขั้นกับว่าฮักที่ว่าจะแต่งงานแต่งหยังจั่งซี้นะแต่ว่าโตฝรั่งนี่ก็อ่าเพิ่นก็เร่งแล้วว่าเพิ่นก็อยากให้ไปนำจั่งซี้นะเพิ่นก็สิแบบว่าเฮ็ดให้มันถูกต้องทุกอย่างเลยล่ะแต่น้องก็ว่าคำเดียวบอกว่าฮักหนูนี่ก็บ่มีมีแต่ว่าเออมีแต่ว่าชอบชอบจั่งซี้นะมีแต่ว่าชอบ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 หนูแล้วก็คือการดูแลนี่เขาก็เขาก็บ่ได้ให้ดอกเขาก็บ่ได้ให้อันนี้นางก็บ่ติดเพราะว่ามันก็ทันได้ว่าเป็นแฟนเป็นหยังกันหลายจั่งซี้น้องว่าจั่งซี้เนาะก็มีแต่ตอนไปที่ว่าไปอั่นผาซ่อนแก้วนำกันน่ะไปห้ามื้อเขาก็ให้มาสามหมื่นนั่นแหละแล้วเขาก็อยากให้น้องถ้าน้องตกลงก็คือเฮ็ดเอกสารอิหยังผ่านก็คือให้ลาออกจากงานแล้วก็ไปอยู่นำกันจั่งซี้นะยามเขาเดินทางไปหยังก็ไปนำกันเลยจั่งซี้นะน้องก็เลยอยากมาถามว่ามันคือบ่มันสิอยู่นำกันรอดบ่จั่งซี้เขาก็สิมาสู่ขอมาหยังกับพ่อพู้นล่ะว่าซั้นว่าเฮ็ดตามประเพณีอิหยังล่ะก็เลยมาอยากถามความคิดเห็นทุกคนว่ามาเจอกันส่ำนี้ปุ๊บปุ๊บไปนี่แต่ว่าน้องก็ว่าอันส่วนตัวตามที่ไปนำกันไลฟ์สไตล์นะเขาก็ดีอยู่น้องก็ว่ามันก็จะเฮ็ดให้น้องฮักเขาได้อยู่เพราะว่าตอนนี้น้องก็มักมักชอบนั่นแหมภาษาอีสานมันคือมักถ้ารักนี่คือฮักอ่าจ้ะก็ชอบจ้ะก็ชอบเขาหลายอยู่นั่นล่ะน้องก็เลยอยากว่าคิดช่วยน้องแหน่ว่าถ้าน้องโอเคตกลงนี่ หมั้นกันแล้วเขานั่นนี่เขามาแต่งนี่เฮ็ดวีซ่าเฮ็ดหยังไปอยู่นำกันเรียบร้อยถูกต้องนี่ ชีวิต เอ่อคู่ของน้องมันจะรอดบ่ หมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใดหมู่เจ้าก็คอมเมนต์ให้น้องแหน่ เอาจ้าซอยน้องแหน่เด้อ ข้อยก็เว้าส่ำนี้ล่ะ เออแต่แต่แต่อันแต่ว่าข้อยที่เว้ากับน้องอะข้อยก็เว้าว่าถ้าไปฟังความเห็นของพี่ๆ เอฟ ซี ป้าๆยายๆแม่ๆพี่ๆข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะไปฟังความคิดเห็นเพิ่นแต่ละสำหรับข้อยน่ะข้อยก็บอกอยู่ว่า ถ้าจั่งซี้อะถึงบางคนนี่มันจะเจอกันน้อยแต่ว่าบางคน ถ้านิสัยเขาดีโอเคข้อยก็ว่า ข้อยก็บอกน้องว่าน่าจะเปิดโอกาสเดะให้เรียนรู้กัน ให้เรียนรู้กันก็เป็นไปได้บ่ว่าหมั้นก่อนซื่อๆอย่าฟ้าวแต่งแต่ว่าน้องก็แย้งมาว่าผู้ชายน่ะเขาอยากแต่งก็เฮ็ดให้ถูกต้องไปนำกัน อันนี้ข้อยก็บอกเขาอยู่ว่าอีหล่า การมีผัวนี่มันก็คือทุกคนล่ะมันเราบ่รู้ดอกว่าผู้ใดสิดีบ่ดีมันก็คือซื้อ เสี่ยงโชคนั่นแหละ เราจะดวงดีรึบ่ดีเราสิแจ็กพอตบ่หรือบ่แจ็กพอตเราก็บ่เราก็บ่มีทางรู้ แต่ว่าถ้าโตพร้อมที่จะเรียนรู้อะก็ไป แต่ว่าคันโตย้านก็บ่ต้องเอาก็ถอย หนูก็เอ่อข้อยก็เลยถามอยู่ว่าโตมักบ่ฝรั่งโตมักบ่ น้องก็ว่าน้องก็บ่ได้มีสเปก เออข้อยเลยว่าถ้าโจโตพร้อมจะเรียนรู้โตก็ไป สู้เอาเลยถ้าบ่พร้อมก็กล้าก็คือไปบอกเขาล่ะว่าบ่ฉันบ่สามารถที่แบบ ฉันบ่มีเธอในในในแพลนใน ในแพลนในหัวว่า ในอนาคตน่ะฉันบ่มีเธอแพลนในหัวก็บอกเขาดีๆเขาก็สิได้อันนี้แหม แล้วก็น้องก็เลยถามว่าต้องต้องบอกกับเขาบ่ว่าเธอบ่เคยบอกคำว่ารักฉัน เลยมีเธอมีแต่ว่าชอบฉัน ข้อยเลยบอกน้องอยู่ว่าตอนตอนผัวข้อยคือกันเดะตอนพ้อกันผัวข้อยก็บ่เคยบอกว่า บ่เคยบ่เคยบอกว่า มักข้อยเดะรักข้อยเดะ เพิ่นมีแต่ว่า I like you I like I like you มาพ้อข้อยครั้งแรกตอนเพิ่นจะมาหาข้อยนี่ข้อยก็บอกน้องเดะเพิ่นก็บอกว่า I like you แปดสิบเปอร์เซ็นต์เดะฉันชอบเธอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ฉันเห็นตัวจริงเธอก่อนเพราะว่าข้อยก็พ้อผัวในเว็บเดทเนาะนั่นล่ะ แต่พอมาเห็นเนี่ย พอมาเห็นนี่ เพิ่นก็เติมให้ข้อยเก้าสิบ เพิ่นก็บ่ได้เติมร้อยเดะจนเพิ่นมาหาครั้งที่ครั้งที่สองพู้นเดะเพิ่นยังเพิ่นจั่งบอกว่าเพิ่นรักข้อยเดะนั่นล่ะข้อยก็เลยว่าก็เรียนรู้กันไปถ้ามันบ่เลวร้ายหลายก็ ลองเปิดใจก็ลองศึกษาเบิ่ง ถ้าบ่มีไผน่ะ ก็ก็อย่าไปตัดทางเขาแหม เพราะว่าข้อยก็ว่าอาชีพยูทูบเบอร์ก็รายได้ดีเดะ ข้อยก็ว่าแล้วน้องก็ได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ได้ไปเห็นโลก บางทีอาจจะเป็นเนื้อคู่เราก็ได้หรือว่าหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใด หมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาแต่ข้อยก็บ่อยากให้น้องอันนี้น่ะข้อยก็บ่อยากให้น้องตัดเขาแหม ก็บ่อยากให้น้องตัดบ่ให้นี่เพิ่นเบิ่ง เอ้าหมู่เจ้าก็เว้ามาเบิ่งว่าคิดว่าจั่งใดก็เว้ากับน้องแหน่เพราะว่าอันนี้ข้อยก็เพิ่นเว้ามาจั่งซี้เนาะข้อยก็ไป นี่บ่เป็น มันก็คือ น้องก็ถ่ายทอดมาแบบนี้ข่อยก็เว้าหมู่เจ้าฟังจั่งซี้ล่ะเอาคอมเมนต์มาจ้าว่าจั่งใดฝากกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยจ้าเอาขอบคุณเด้อจ้า